ซื้อมาโลละ 250 พุ้นเด้พี่น้อง ปลาบู่ใหญ่ ฉันซื้อมาแล้ว ฉันเห็นบ่ทันตายนะ ฉันก็เลยสิเอาไปปล่อย สิอนุบาลใส่อันอ่างเจ้าของไว้ก่อนดอก เหลือโตนพี่น้อง นึกว่ามันตายแล้วเด้ ก็สิกล้าซื้อมากินนะ นี่จั่งใดยังบ่ทันตาย ฉันเหลือโตน ฉันสิเอาไปปล่อยดอก ปลาบู่โตนี่เคิ่งโลพุ้นเด้เนี่ย คิดเบิ่งพี่น้อง ฉันบ่กล้ากินลาวดอก เหลือโตน ฉันสิเอาไปปล่อย ซื้อมาแต่ปากซีพุ้นล่ะ เพิ่นอยู่น้ำซี ฉันสิปล่อย ฉันสิเอาไปปล่อยใส่อ่างก่อน อ่างอนุบาล แล้วฉันก็สิไปปล่อยใส่สระที่ฉันขุดใหม่ ให้ฝนตกก่อน นี่แหละพี่น้อง เอาใส่ตรงนี้ดีกว่า ไปลูกหล่ะ อยู่นี่กับยายนางก่อน